เรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชม
หลายเรื่องหลากรส
โอ้โห มีทั้งเรื่องราวของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์
ค่ะ
เข้มหัสวีร์ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
เออ
โอ้โห
เออ
เด็ดๆทั้งนั้น
ใช่นะคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะนำมาอัปเดตกันคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมละกันนะคะ เรื่องราวสุขภาพเราก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ เอส พี เอ็ม Super Max นะคะ โดยเฉพาะคุณท่านชายค่ะคุณค่ะ วันนี้จัดโปรมาฝากกันค่ะ ซื้อหนึ่งกระปุกนะคะเราแถมให้ไปเลยคุณผู้ชมค่ะ แบบพกพาด้วยแล้วก็นาฬิกาสุดหรูของท่านชายด้วยนะคะ มีทั้งโปรเล็กโปรใหญ่ค่ะคุณนะคะ สนใจโปรไหนสอบถามสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะคะ
อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวข่าวสารของพระเอกคนนี้เลย
ค่ะ
หนุ่มหล่อหน้าเข้ม
หน้าเข้มสมชื่อ
นักแสดงมากความสามารถ
ใช่แล้วนะคะ อย่างเข้มหัสวีร์คุณผู้ชมค่ะ
เออ
ล่าสุดออกมาอัปเดตนะคะ เปิดใจหลังจากที่มีการโพสต์ข้อความนะคะทำเอาแบบคุณแม่นะคะ อย่างพี่หนิงปณิตานี่แหละน้ำตาแตกเพราะว่าซื้อรองเท้าแบรนด์ดังให้
อืม
นะคะ เป็นของขวัญให้นะคะ ความรู้สึกบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากหนุ่มเข้มค่ะ
ก็ก็ไม่ถือว่าเปย์หรอกครับ เราแค่รู้สึกว่าในระยะการทำงานของของพี่หนิงเนี่ยตั้งแต่เปิดกล้องจนปิดกล้องเนี่ยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการทำงานมากๆเขาใส่ใจในเรื่องของการทำงานมากๆเลยเราแล้วเราก็ไปรับเชิญตอนแรกก็ไปรับเชิญเล็กๆแค่ห้าตอนไปไปมามาสิบสี่ตอน
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าบางบางตอนเนี่ยมันมันมันค่อนข้างที่จะง่ายอะไรเงี้ยครับมันมันได้เงินมาง่ายเรารู้สึกว่าอยากหาอะไรที่จะให้เขาก็เลยลองถามกับผู้ผู้จัดการว่าผมอยากให้ของขวัญกับพี่หนิงเพื่อที่จะให้ให้ให้เขาแบบว่ามีความสุขในในในตอนในวันปิดกล้องอะไรเงี้ยฮะก็เลยออกมาเป็นรองเท้าเออเขาบอกว่าได้ยินว่าพี่หนิงบ่นอยากได้คู่นี้จริงๆผมก็อยากได้แต่ก็เลยซื้อให้เขาก่อนของเราอ่ะไว้ทีหลังแต่พอให้ไปวันต่อมาเขาซื้อมาให้เลย
อ๋อ
คู่ที่เราอยากได้ใช่ครับซื้อให้ซื้อกลับใช่ครับเขาก็ห้ามเด็ดขาดว่าห้ามซื้อจนกว่าจะมีเงินเก็บพันล้านหรือว่า
ซื้อกลับ โอ้โห
หมื่นล้านค่อยซื้อให้อะไรเงี้ยใช่ครับวันวันจันทร์นี้แล้วก็ยังคงตื่นเต้นแล้วก็ได้เบรกดาวมาก็ทำทำการบ้านค่อนข้างที่จะหนักแต่ก็โชคดีครับที่ไปเวิร์กช็อปกับพี่อ้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า อืมทำการละลายพฤติกรรมเรียบร้อยหรือยังครับ
ละลายพฤติกรรมเรียบร้อยครับในวันนั้นก็พี่อ้ำน่ารักมากๆทำให้เรารู้สึกคุ้นเคยแล้วคุ้นชินกับพี่อ้ำได้ไวมากๆวันที่วันที่เวิร์กช็อปพี่หนิงก็พาไปก็พาไปแล้วพอเราได้พูดคุยกับพี่อ้ำก็รู้สึกว่าเออสบายใจแล้วแม่แม่ไม่ต้องไปแล้ว
อ่า
แต่เป็นความรู้สึกที่เขาแบบว่าแหมก็อยากจะให้นะคะ
อืม
เออก็เพราะว่ามันถ่ายละครกันเสร็จวันนั้นปิดกล้องไงคะ ก็คืออยากเห็นแม่แบบเอาใส่รองเท้าอะไรแบบนี
อ้
นะคะเพราะว่าทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นแบบว่าแม่ลูกสุดที่รักกันคู่นี้มีการซื้อให้สลับกันไปมานะคะ
ืม เนาะ ครับ